สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ ดูเล็บพี่อ้อยสินะ มันยาวแต่ว่ามันนิ่ม มันไม่แข็ง พี่ก็เลยอยากจะ เอามาทาสีเล็บนะคะนี่นะคะ สีพวกนี้ก็ซื้อมา 2-3 เดือนแล้วล่ะค่ะนะ แต่ก็ยังไม่แห้งดี นะ อันนี้สีชมพู สีแดง แล้วก็สีอิฐนะคะเนี่ยค่ะ มันจะแดงก็ไม่แดง แต่มันเป็นสีอิฐค่ะ จะทาสีนี้ค่ะ นะคะ สงสัยจะทาได้แค่ ด้านขวาด้านเดียวนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนยังไม่อยากจะทา นึกอยากจะสวยค่ะ นี่ค่ะ เป็นยาเติมนะคะ ไม่ใช่ยาเติม อันนี้เขาเรียกว่าทาเงา เคลือบเงานะ วันนี้จะทาอันนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูสิ ตะไบแล้วค่ะนะคะ จริงๆเขาให้ทาตั้งแต่เล็บก้อยมาถึงเล็บนิ้วโป้ง แต่พี่ไม่ถนัด พี่ก็เอานิ้วโป้งก่อนแล้วกัน แล้วก็ นิ้วชี้นะคะ ทาง่ายๆค่ะ นะ สีนี้น่าจะติดทนนานหน่อย เพราะว่า ดูราคาก็รู้ว่ามันแพง 69 บาทนะคะ ขวดเล็กนิดเดียว สีหวานๆจะได้สดชื่นค่ะ ดูแล้วสะอาดตา ไม่ชอบถนัดสีมืดๆนะคะ ไม่ชอบมันไม่สดใสสำหรับพี่นะ พี่ก็จะชอบสีแบบนี้ค่ะ สีหวานๆ สีแดงเลย ไม่งั้นก็หวานแหววไปเลยอย่างนี้ ค่ะ เป็นช่างมาก่อนนะคะ ช่างทาเล็บ ช่างแต่งตัวเสริมสวยค่ะนะ เปิดร้านเสริมสวยมาก่อน ก็เลยถนัดในการทาเองนะคะ ทาง่ายค่ะ มือก็ควรจะนิ่งๆนะคะ ถ้าไม่นิ่งมันก็จะเลอะ มือพี่อ่ะเป็นมือที่ทำงานนะคะ เป็นมือพี่อ้อยเป็นมือทำงาน นิ้วนะคะ ข้อต่างๆนะคะ มัน จะโปน คล้ายๆว่ามันจะหยาบ เพราะคนทำงานนะไม่ได้นั่งชี้นิ้วใช้งาน พี่อ้อยเป็นคนที่ทำงานค่ะนะ อยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ไปพรวนดิน ไปพรวนต้นมะละกอ เขาบอกว่าต้นมะละกอปลูกในบ้านไม่ดี คำว่าไม่ดีของเขาไม่มีเหตุผลนะคะ ก็คือว่าพี่ไม่รู้ว่ามันไม่ดีแบบไหน พี่ก็ลงไปแล้วนะคะมะละกอ 12 ต้น ในสวนเล็กๆ พี่ก็ไม่รู้มันดีไม่ดีตรงไหน เมื่อปีที่แล้วพี่ก็ปลูกอยู่นะ ก็ได้กินอยู่ ลูกมันดกมาก นะ พี่คิดว่าถ้าความเชื่อของคนโบราณน่ะ เราก็เชื่อไว้บ้าง แต่ว่าพี่ลงไปแล้วนะ พี่สงสารต้นไม้นะ สงสารต้นมะละกอ พี่ก็เลยปลูกเลยตามเลยไป ซึ่งเขาบอกว่าปลูกในบ้านไม่ดีนะคุณอ้อย เอ๊ะมันไม่ดีตรงไหน มันไม่ดีตรงไหนนะ เขาไม่บอกเหตุผล พี่ก็เลยไม่ได้โละออกไปนะคะ พี่ก็เลยตามเลยนะคะ ก็ปลูกไปแล้วค่ะ 12 ต้น ก็ช่างมันเถอะ คนเรานะ บางทีเราฝืนดวงมันไม่ได้นะคะ คนบางทีดวงไม่ดีอ่ะ พอก็ปลูกต้นมะละกอแล้วเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ดวงเขาตอนช่วงนั้นอาจจะไม่ดีก็ได้ แต่ของเราเราก็คิดว่า อ้าว คิดไปในทางที่ดีก็ดีก็แล้วกัน อย่าไปคิดอะไร พี่ก็เลยปลูก เขาก็ชีวิตเราก็ชีวิตนะ ในเมื่อเราให้เขาเกิดมาแล้วเนี่ยนะคะ เราจะไปตัดเขาเลยเหรอ อย่างนั้นปลูกเขาไว้ทำไม อย่าไปเพาะเขาทำไมอะนะ เพาะแล้วก็ต้องปลูก เราก็ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อ แต่ว่าเราปลูกไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เล็บนะคะ มือขวาเป็นมือที่พี่เขียนหนังสือนะคะ ไม่ค่อยถนัดหยิบจับอะไรนะ แต่ถ้าหากหยิบของหนักนะคะ ก็ต้องเป็นมือซ้าย เพราะพี่มันซ้ายมาตลอดนะคะ ก็เลยซ้ายมาตลอด ก็เอานะ ช่างมันเถอะ อะไรมันจะเกิดมันก็เกิด พี่ทำใจแล้วค่ะ แก่จนป่านนี้แล้ว 71 ปีแล้วจะไปเอาอะไรสวยนะ มันไม่เหลือความสวยแล้วล่ะค่ะนะ เนี่ยค่ะ ความดีคือคงทน ความสวยไม่แน่นอน อนาคตเป็นของไม่แน่นอน ปัจจุบันคือของแน่นอน อดีตมันผ่านไปแล้ว อย่าไปคิดมัน เล็บนี้ค่ะอาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่าพี่ตัดบ่อย เหตุที่ตัดก็เพราะว่าพี่ทำงาน พี่อ้อยทำงาน พี่อ้อยไม่อาจจะเอาเล็บไว้ยาวๆได้ เมื่อเช้าก็พรวนดินนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็ เขาเรียกตะไบแล้วค่ะ พี่เปิดร้านเสริมสวยมาหลายปีค่ะ สมัยเมื่อก่อนนะคะ เรียน1 ปีค่ะ แล้วก็มาเปิดร้านหลายปีเลย แล้วก็หันเหจากตรงเนี้ย จากตรงเปิดร้านน่ะ มาขายเสื้อผ้า มาขายเสื้อผ้าเสร็จก็เปิดร้านอาหาร เปิดร้านอาหารเสร็จนะ ก็ไปขับแท็กซี่ได้4 ปี ส่งลูกเรียนนะ 4 ปีแล้วค่ะ ขับแท็กซี่ที่กรุงเทพค่ะ เมื่อก่อนนี่อยู่บางแคนะคะ ก็นี่คือชีวิตชีวประวัติของพี่นะคะ พี่อ้อยอยู่บางแคมานานหลายปีนะคะ จากนั้นพี่ก็ลงใต้ไปหาเพื่อน ซึ่งร้านอาหารเนี่ยปิดไว้เฉยๆ พี่มีตึก2ห้องนะ 4 ชั้น 2 ห้อง พี่ก็ลงทางไปใต้ไปหาเพื่อน เพื่อนเขาก็เลยบอกว่าทำอะไรอยู่แล้วบอกว่าเราก็ว่างแล้วค่ะทีแรกก็ขับแท็กซี่มันจบไปแล้วค่ะ4 ปีลูกเรียนจบ ก็ว่างงานไปเห็นเขาเปิดร้านขายทองสามห้อง3คูหา ก็เลยถามเขาบอกเฮ้ยต้องใช้เงินเยอะไหมเนี่ยไพจิตร เดี๋ยวนี้เขาตายไปแล้วนะเขาบอกใช้ไม่เยอะหรอกใจสู้หรือเปล่าถ้าใจสู้มานะมีเงินแค่ 5-6 ล้านก็ลงได้เพราะว่าเราเน้นจำนำนะเขาเรียกว่าตั้งทองตั้งทอง เราก็บอกเลยเอาทองมาเอามาวางสัก2 ล้านนะอีก3 ล้านก็รับจำนำนะรับตั้งทอง เราก็ใจสู้เว้ย ไม่มีเงินหรอกขายตึกเลย ขายตึกได้4 ล้านนะ แล้วก็ขอเครดิตเขา1 ล้านไปเปิดที่พัทลุงค่ะตำบลแม่ขลีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงเปิดได้5 ปีค่ะเปิดที่นั่นพอเปิดเสร็จปั๊บก็พี่ก็ขายก็รับจำนำก็เงินก็พอกพูนขึ้นมาตลอด นะพอเงินพอกพูนปั๊บเรามีทุนในระหว่างที่เราอยู่ แม่ขลีนะคะเราก็เจอผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นญี่ปุ่น นะ เขาก็ถามไถ่เราว่าเราทำอะไรเราก็บอกว่าเราเปิดร้านขายทองที่ทางใต้ South of Thailand เขาก็เลยบอกว่าอยากจะไปเห็นนะเขากลับไปเมืองเขาแล้วแหละแล้วเขาก็กลับมาเยี่ยมเราเขาเห็นเราทำ business นะ Open Shop Goldsmith Open Shop Goldsmith หมายความว่าเราเปิดร้านขายทองเขาก็เห็นเขาก็อยากจะลงหุ้นเขาบอกดีไหมไม่รู้สิดีไม่ดีฉันก็ไม่อยากจะเข้าหุ้นนะฉันบอกตรงๆแต่เขาก็เอาเงินมาให้1 ล้าน เพื่อเข้าหุ้นกัน แล้วก็เข้าหุ้นแล้วก็อยู่ที่แม่ขลีมาตลอดนะอยู่ๆปั๊บเขาก็บอกว่าเขาอยาก อยู่กับเรานะคะนะเราจะรักเขาไหม ถามอย่างเงี้ยฮะคนแก่ถามกันเขาก็แก่เราก็แก่ เราก็ถ้าหากคุณจริงใจฉันก็จริงใจนะ คุณทำอะไรล่ะเขาบอกเขาเป็นนายอำเภอ โอดาวาระจังหวัดคานาคาวาเกน ก็ไม่เป็นไรค่ะเมื่อเราเปิดใจกันเปิดใจที่จะรับฟังรับรู้สิ่งความเป็นไป เราก็แบไตแบออกมาเลยว่าเรามีลูก2 คนนะเราเลี้ยงลูกมา ลูกเราเรียนมหาลัยแล้วก็พูดไป เขาก็ มาเยี่ยมอีกค่ะปีหนึ่งเขามาเยี่ยม3 ครั้งนะคะ3 เดือน4 เดือนเขามาเยี่ยมครั้งหนึ่งเพราะว่าเขานั่งเครื่องบินฟรี นะเขามากินข้าวที่เมืองไทยฟรีนะ เขาก็ได้เงินจำนวนเนี้ยนะมาก็มาดูแลเรา support เราดูเรื่อยๆค่ะทีแรกก็ให้มาล้านหนึ่งครั้งที่2ก็ให้มา500,000นะเขาก็บอก ถ้าหากว่าเราพร้อมที่จะจริงใจให้กันนะเขาจะลาออกจากราชการแล้วมาอยู่กับเราเขาพูดนะ เพราะถ้าหากเขามาตอน60 ปีนั้นนะเขาไม่รู้จะมาทำไม เพราะตอนนั้นก็แก่มากแล้วนะเขาก็พูดอย่างนี้แหละ เราก็บอกก็สุดแท้แต่นะแต่ฉันไม่ทิ้งคุณหรอกถ้าคุณมาจริงๆเราก็เอาใจวัดใจเลยหลอมใจกัน4 ปีนะคะจีบกันมา4 ปีค่ะไม่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยไม่เคยไปพาสปอร์ตพี่5 เล่มอ่ะพี่ไม่มีจ็อบประเทศไหนเลย5 ปีต่อครั้ง5 ปีต่อครั้งเขาเคยชวนไปค่ะแต่พี่เสียดายเงินพอไปทีหนึ่ง 3-4 แสนนะไปทีก็พักเป็นเดือนใช่ไหมอะไรก็แพง ช่วงนั้นพี่รู้สึกว่าพี่เสียดายเงินพี่ก็ไม่ไปไม่เคยไปค่ะ นะเขาก็มาหาเรา พอครบ4 ปีเขาก็มาหาเราอุ้ยเรื่องนี้มันยาวค่ะเรื่องความรัก story โกบริกับองสุมาริน โกบริกับอังสุมารินนะคะโอ้ยเรื่องมันยาวค่ะนะคะ4 ปีเนี่ยจีบกัน ส่งจดหมายไปตลอดนะ เขาส่งจดหมายมาแล้วก็ไปแปลที่เซ็นทะเบียนที่3 เสนนะคะครั้งละ200พอเราเขียนตอบเขาทุกๆข้อ เราก็ไปแปลอีกเล่มละ200เหมือนกันแผ่นละ200ค่ะครั้งหนึ่งไป400ค่ะก็มาส่งจดหมายตั้งแต่ฉบับแรกยันฉบับสุดท้ายถึง4 ปีจดหมายทุกฉบับเราเก็บเอาไว้เป็นพ็อกเก็ตใหญ่ๆเลยเป็นกระเป๋าใหญ่ๆเลยถามมาต่อไปถามมาต่อไปถามมาต่อไปสมัยเมื่อก่อนนี่ยังไม่ได้ไปที่อะไรอะ ที่มันมีที่แปลก็ต้องมาแปลที่กรุงเทพ มาตอนหลังเนี่ยมันมีที่หาดใหญ่แปลเป็นภาษาญี่ปุ่น ถามตอบมาตลอดเลยนะคะแล้วเราก็หลอมใจกันรักกันแล้วก็มาอยู่กับพี่ได้8 ปีเท่านั้น8 ปีนะคะ ตอนนั้นพี่มาเปิดร้านขายทองที่ ค่ายกาญจนบุรีค่ายสุรศรีนะคะพี่เปิดร้านชื่อร้านห้างทองทาราโตะแต่ที่แม่ขลีที่พัทลุงพี่เปิดร้านชื่อห้างทองแม่ธีระ เมื่อก่อนพี่ชื่อธีรนุช มาตอนหลังเนี่ยพี่ให้ชื่อของเขาเป็นทาราโตะทาราโตะนะโกลสมิธ นะที่เนี่ยค่ะที่ค่ายสุรศรีเนี่ยเปิดได้ประมาณ4 ปี 4 ปีเท่านั้นค่ะแล้วพี่ก็จบเลยนะเพราะว่าพี่โดนจี้ทองไปนะคะทองเก่าเอาทองเก่าน่ะไปแลกทองใหม่ที่กรุงเทพ เรื่องนี้ก็ยาวค่ะเล่าไม่จบค่ะ นึกถึงแล้วก็ชีช้ำกระหล่ำปีนะช่างมันหมดไปหลายล้านค่ะสาธุขออนุโมทนาบุญนะสิ่งที่ลูกได้มาแล้วก็สูญเสียไปขอชดใช้หนี้ไปตลอดชาตินี้เลยจะไม่เกิดแก่ลูกอีกเป็นอันขาดนะคะ ก็เลยจบ เหลือทองกระบี่หนึ่งพี่ก็เก็บเอาไว้นะแค่นั้นเองไม่มีอะไรค่ะนะขอจบเพียงแค่นี้ค่ะเล่าง่ายๆจบง่ายๆ <laughs> สวยหรือยัง สวยหรือยังคะสวยแล้ว สวยแล้วค่ะเอาแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ